กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Companion เพื่อนร่วมทางชุดเปิดโลกแอฟริกา หลังจากที่ได้ตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่ของน้ำตกวิกตอเรียฟอลฝั่งซิมบับเวกันไปแล้ว พวกเราก็เดินทางกลับมายังที่พักครับ เพื่อพักผ่อนเอาแรงและทานอาหารกลางวัน สำหรับมื้ออาหารของเราในครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาอย่างไร มาติดตามชมกันครับ
การมาท่องเที่ยวที่แอฟริกาในหลาย ๆ ประเทศนะครับ นักเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาชมธรรมชาติของสัตว์ที่มีอยู่เยอะแยะไปหมดหลากหลายไปหมดตามทุ่งหญ้าที่เรียกว่าป่าแบบสวรรค์นา นะแล้วก็แน่นอนที่สุดก็จะมีทั้งอุทยานแห่งชาติที่เป็นของรัฐบาลหรือว่าส่วนของเอกชนนะฮะต้องการไปดู Big Five หรือว่าสิ่งที่หายากที่สุดในป่าแอฟริกัน แล้วก็รีสอร์ทก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่เดินทางเข้ามาพักผ่อนที่นี่ หลาย ๆ ที่ก็มีการแข่งขันกัน จะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ร่วมในการทำกิจกรรมเหล่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อ เช่นที่นี่เหมือนกันนะครับที่ Safari Lodge เนี่ย เวลาเที่ยงตรงนะครับเขาจะมีการให้อาหารนกแร้งนะครับซึ่งถือว่าเป็นนกที่อาศัยอยู่ในป่าแถวภูมิภาคแถวประเทศซิมบับเวแห่งนี้ นะครับบางท่านอาจจะมองว่าการให้อาหารสัตว์ป่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของผิดสมดุลธรรมชาติหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่ารีสอร์ทแห่งนี้เขาจะต้องขอ license ใบอนุญาตจากอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็พวกเศษอาหารทั้งหลายนี่ก็คือพวกอาหารที่เหลือมาจากการบริโภคของนักท่องเที่ยว แทนที่จะเอาไปทิ้งนะครับก็เอามาสร้างเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมนะครับเดี๋ยว อีก ห้า นาทีจะถึงเวลาบนท้องฟ้าตอนนี้เต็มไปด้วยนกแร้งที่มารออาหารนะครับเดี๋ยวลองชมครับว่าเป็นมหัศจรรย์ของ ธรรมชาติในป่าแอฟริกาครับ
เมื่อใกล้ถึงเวลาให้อาหาร บรรดานกแร้งนับร้อยๆตัวต่างก็บินมาคอยท่า รอเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้อย่างรู้งาน สำหรับนกแร้งที่อาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติซิมบับเวนั้น แบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์หลักๆ คือ แร้งดำปากเรียว และแร้งแอฟริกันหลังขาว พวกมันถือเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางธรรมชาติ ในฐานะห่วงโซ่อาหารที่สองผู้กำจัดซากสัตว์ที่สัตว์ใหญ่กินเหลือ หากไม่มีนกแร้งแล้วแล้วก็ซากสัตว์เหล่านี้ก็จะถูกทิ้งให้เน่าเสีย กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคที่จะเป็นสาเหตุของโรคระบาดในสัตว์อื่นๆ จึงถือว่าแร้งเป็นสัตว์ที่ให้คุณไม่ใช่สัตว์ให้โทษที่น่ารังเกียจอย่างที่หลายคนมองครับ ถึงเวลาให้อาหารแร้งแล้วครับ ทันทีที่เจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมนำเศษอาหารออกมาจากถุง เทลงพื้น พวกนกแร้งที่บินวนเวียนอยู่โดยรอบ ก็กรูเข้าหาเศษอาหารเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว เจ้าที่ผู้ให้อาหารต้องรีบเผ่นออกมาโดยด่วนก่อนที่จะโดนแร้งทึง แร้งทึงจริงๆนะครับ ตรงตัวตามความหมายเลยครับ นอกจากนกแร้งแล้ว บางครั้งก็มีนกกระสามาลาบู หรือแม้กระทั่งนกอินทรีมาร่วมงานโต๊ะจีนแร้งครั้งนี้เช่นกันครับ กิจกรรมนี้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงมารับชมและถ่ายรูปได้ครับ แต่ต้องเคารพข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยห้ามเข้าไปใกล้จนเกินไป หรือทำอะไรที่เป็นการรบกวนการกินของพวกมัน และที่สำคัญคือห้ามโยนอาหารให้ด้วยตัวเองโดยเด็ดขาด เพราะฝูงแร้งจะวิ่งเข้าหาคุณทันที และการให้อาหารอื่นๆ นอกจากเนื้อสัตว์ที่ได้รับการจัดเตรียมไว้อย่างเหมาะสม ก็อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อนกแร้งได้ครับ สำหรับกิจกรรมการให้อาหารแร้ง ถือเป็นหนึ่งในโครงการ Green Step โครงการท้องถิ่นที่มีจุดประสงค์ในการอนุรักษ์สัตว์ป่า และรักษาระบบนิเวศในเขตน้ำตกวิกตอเรียครับ เนื่องจากมีการสำรวจพบว่า ปริมาณของสัตว์ผู้ล่าอย่างสิงโต หรือเสือ ในพื้นที่แถบนี้มีจำนวนไม่สมดุลกับปริมาณมหาศาลของนกแร้งที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ปกติเมื่อสัตว์ผู้ล่า ล่าสัตว์ได้และกินจนอิ่มแล้ว พวกมันก็จะทิ้งซากสัตว์เอาไว้เป็นอาหารของแร้งต่อไป แต่เมื่อมีการล่าเกิดขึ้นน้อย ซากสัตว์ที่ถูกทิ้งก็มีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ด้วยเหตุนี้ ทางโครงการจึงขอความร่วมมือของบรรดาผู้ทำธุรกิจโรงแรมที่พักอาศัยในพื้นที่ ให้นำเศษอาหารเหลือจากโรงแรมมาให้นกแร้งเหล่านี้กิน แทนที่จะนำมาทิ้งให้เสียของโดยเปล่าประโยชน์ ก็เอามาแก้ปัญหาปากท้องของอีแร้งดีกว่า แต่กิจกรรมเหล่านี้ไม่ใช่ว่าโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทแห่งไหนจะทำก็ได้นะครับ จะต้องมีการประมูลสัมปทาน แล้วก็จะมีแต่เพียงโรงแรมหรือรีสอร์ทนั้นๆ ที่เป็นเจ้าของสัมปทาน สามารถให้อาหารนกแร้งเหล่านี้ได้ครับ สำหรับคนที่ยังสงสัยว่ากิจกรรมนี้จะส่งผลต่อระบบนิเวศทางธรรมชาติไหม ก็ขอย้ำอีกครั้งครับว่าแทบไม่มีผลกระทบใดๆเลยครับ เพราะปริมาณอาหารที่ให้นั้นถือว่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับจำนวนของนกแร้งมหาศาล นกแต่ละตัวกินได้ไม่กี่คำเท่านั้น เผลอแป๊บเดียวก็หมดเกลี้ยง และลักษณะการทิ้งอาหารเช่นนี้ ถือว่าเป็นการจำลองลักษณะการทิ้งซากสัตว์หลังกินอิ่มของสัตว์ผู้ล่าตามธรรมชาติ จะเรียกว่ามนุษย์รับบทแทนสิงโตก็ได้ครับ ดังนั้นกิจกรรมนี้จึงช่วยส่งเสริมระบบนิเวศมากกว่าทำลายอย่างที่หลายๆคนกลัวกันครับ และช่วงสารคดีของรายการ Companion เพื่อนร่วมทางชุดเปิดโลกแอฟริกา ตอนให้อาหารแร้ง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วมาร่วมเดินทางเปิดโลก เปิดมุมมองในทวีปแอฟริกากับเราต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ